คนใหม่แล้วครับ อ่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกนะครับก็ไม่มีอะไรฝาก ตัวเลขสูตรเลขให้ได้ขบได้คิดกันได้ชมกันนะ ใครที่ยังขบคิด ไม่ตามไม่ทันก็ชมไปเฉยๆก็ได้นะครับผม ดูตัวเลขที่ทำสำเร็จแล้วนะเหมือนอาหารที่ปรุงแล้วพร้อมเสิร์ฟ ท่านก็กินเลยนะหรือใครจะรู้วิธีการปรุงก็ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆหลายๆคลิปก็อาจจะรู้นะฮะ วันหยุดวันว่างนะครับที่ต่างประเทศ เอฟ ซี แฟนช่องก็ติดตามชมกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสวีเดนอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสไอซ์แลนด์ ไปถึงอเมริกานะคนไทยเราอยู่ต่างประเทศเยอะนะครับ ลูกสาวปู่เยี่ยมก็ไปอยู่ต่างประเทศเหมือนกันนู่นอเมริกา นะ จบมหิดลไปเรียนต่อแพทย์ ทางโน้น นะครับผม ก็ตามชมจากทุ่งนานี่แหละให้สนุกสนานกันไปนะ อ่ะวันนี้ปู่เยี่ยมจะ สอนวิธีจับเลขวิ่ง เมื่อได้เลขวิ่งมาแล้วจับอย่างไรนะจับจากรหัสสามหกเก้ากับรหัสเจ็ดสี่หนึ่งนะ จับมาห้าตัวเข้าปั้งปั้งนะหาเรียกว่าตัด เองนะครับผม เอาดับมาตัดในชุดบนชุดบนอ่ะตามชมเลยนะครับไม่เสียเวลาไปเลย ไปเลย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 นี่ไกลนะ อ่าสี่ศูนย์ห้านะครับผมมาดูเลข สี่ศูนย์ห้างวดที่สี่ศูนย์ห้านะ เขียนหัวไว้แล้วจับคู่บนจากเลขวิ่งนะหนึ่งสคหกห้าวิ่งแปดกับเก้าทวนกันก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปที่ งวดวันที่สิบหกนะฮะอ่า จับแปด อ่าแปดเท่ากับนี่ไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารให้มันยาก จับสามหกเก้าก็แปดตัวไหนมาก่อน แปดหนึ่งครับผม เดินต่อเลยครับ แปดสองเดินต่อเลยครับแปดสามเดินต่อเลยครับแปดสี่ เดินต่อเลยครับแปดห้ารหัสเก้านะครับผมจับด้วยสามหกเก้าที่เลขวิ่งที่เก้านะฮะ ตัวนี้นะวิ่งแปดนี่วิ่งเก้านะนี่เห็นไหม ตัวแดงๆนี่เขียนไว้แล้ววิ่งแปดกับเก้าอ้าวเก้าสอง อ่าต่อไปเก้าสามต่อไปเก้าสี่ ต่อไปเก้าห้าต่อไปเก้าหก ได้เลขสิบชุดพอดีในชุดเลขวิ่งนะฮะ อ่ะมาดูฝั่งนี้จับด้วยรหัสเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เปลี่ยนปากกา เป็นสีแดงนะครับผมนะแปด เท่ากับ แปดอะไรครับ แปดห้าครับขึ้นต้นนะฮะถอยมันจะถอยหลังนะแปดห้ามันจะเป็นแปดสี่ แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่งอ่ามันจะมาอย่างนี้ ต่อไปเลขวิ่งที่เก้านะฮะ จับด้วยรหัสสามหกเก้า เก้าอะไรครับ จะมันจะมาที่เก้าหกก่อนนะฮะอ่ามันจะเดินลดแต้มนะฮะ เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสามเก้าสอง อ่าผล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  ผลออกนะฮะ ออกที่ห้าเก้าสี่นะฮะเฮ้เห็นไหม รหัสนี้ก็เข้าปังปังรหัสนี้ก็เข้านะเก้าสี่ตัวนี้ก็เข้า เอาวงให้ดูหน่อยเข้าตรงไหนตรงนี้นี่เห็นไหม เก้าสี่นะห้าเก้าสี่เหมือนกัน เข้าปังปังนะฮะ เออมันจะจับแบบไหนมันถึงจะลดได้นะ ลดตัวเลขเนี่ยมันสิบตัวลดเหลือสักตัวหนึ่ง อ้าวปู่ย่ามีวิธีนะในสูตรนี้สูตรเลขบนเนี่ย มันจะมีสูตรจับสิบหน่วยนะจะบอกให้อ่าสมมติว่า หลักสิบปู่เยี่ยมนะมันจะมีแปด เก้าศูนย์หนึ่ง นะ เอามันติดกับแปดเก้าติดหลักสิบหมดเลยนะเอาเอา อันนี้สองนะหลักหน่วย สองสามนะหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยมันจะติดที่ตัวไหนนะ สี่ห้าหกเจ็ด อ้าวหลักหน่วยไม่จับนะ เอาหลักหน่วยสี่ห้าหกเจ็ดมาจับ มีเลขวิ่งด้วยนะเนี่ยเออจำไม่ได้ซะแล้วเลขวิ่งตัวไหน อ่ะสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดไม่มีนะสี่ห้าหกสี่ห้าหกจะต้องติด อ่าสี่ห้าอ่า วงกลมที่สี่ห้าหกดูสิ หลักหน่วยนะสี่ห้าสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าตัว อ่าทางนี้สี่ห้าดูสิมันมีตัวไหน แปดสี่แปดห้าเอาก็เหลือเท่ากันแล้วฮะสี่ห้าหก เหลือห้าตัวดับได้ไหม เอาชุดดับมานะห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดอ่าดับตัวนี้เลย แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดอ่าไม่ได้นะเหลือแค่สี่ตัวนะ เหลือแปดสี่เขียนลองดู แปดสี่เก้าหกเก้าห้าเก้าสี่ถ้าดับจริงๆก็ดับได้นะเหลือสี่ตัว เก้าสี่เห็นไหมเข้าที่เก้าสี่ อ่าเรามาตามงวดนี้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 กินไปหกนาที เดี๋ยวจะนานนะปู่เยี่ยมต้องเร่งมือ จับคู่บนจากเลขวิ่งนะงวดสิบหกสิงหาสองห้าหกห้าวิ่งที่เจ็ดกับแปดงวดนี้อ้าวห้าเก้าสี่วิ่งเจ็ดกับแปดรหัสสามหกเก้าจับอย่างไรอ้าวเจ็ดเท่ากับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เร่ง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 นะสปีดเลย เจ็ด จับด้วยรหัสเจ็ดสี่หนึ่งนะได้ที่ เจ็ดสี่ ลดนะฮะเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ตัวเดียวกันเลยหลักแปดนะฮะ แปดห้าตัวแรกนะอาลดเป็นแปดสี่ แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง ได้มาแล้ว อ่าเดี๋ยวผมจะดับออกมานะฮะ เอาหาเลขดับมาว่ากันในชุดบนดับดับดับมาชุดดับเรา ดับหกสิบสี่ชุดนะปู่เยี่ยมดับที่สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหก เลขวิ่งนะติดสิบ หลักสิบมาที่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ หลักหน่วยมาที่หน่วยนอนะหน่วยนะ สามสี่ห้าหก อ่ะเราเอาเลขวิ่งสิบหน่วยแล้วมาจับลองดูนะฮะจะอยู่ไหม สามสี่ห้าหกวงกลมเลยตรงนี้มีเลขสามนะสามสี่ห้า สามสี่ก็ได้ห้าตัวเหมือนเดิมแล้วครับผม สามสี่ห้านี่นะนี่นะ สามสี่ห้า ได้ห้าตัวเหมือนเดิมนะฮะ เจ็ดกับแปดเก้าศูนย์มันมาอยู่แล้วอ่ะเขียนเลขลงห้าตัวนะฮะ เจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดสามแปดสี่ แปดห้า อ่าดับดับดับห้าสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดห้ามีนะเจ็ดสี่มีเอ้าเจ็ดสี่ทำไมมาดับล่ะ สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสี่ดับนะฮะ จะอยู่ไหม กาไว้นะกาหัวมันไว้ ศูนย์หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหก อ่ะเหลือสี่ตัวนะครับ เหลือเจ็ดสามแปดสาม แปดสี่แปดห้า อ่าเหลือแค่สี่ตัวนะครับผม อ่าบนนะ เจ็ดสามแปดสาม แปดสี่แปดห้า บนนะอ่าชอบตัวไหนครับผม บางคนบอกว่าทุนน้อยขอเน้นๆหน่อยนะ อ่าตัวนี้ก็ชอบครับเจ็ดสามชอบแปดห้าชอบ แปดสามชอบ แปดสี่ผ่านนี่มันก็ตัวเดียวนะจะเอาไว้ก็ได้นะไม่เป็นไร เออ เลขวิ่งเลขวิ่ง อ่ะได้แค่สี่ตัวนะเจ็ดสามแปดสาม แปดห้า ชอบเม็ดเดียวหกแปดห้าเหมือนเดิมนั่นแหละเอ้า หกแปดสาม สองแปดสาม นะ ล่างก็ อันนี้บนบนบนนะ อ่า สำหรับล่างอยู่ในคลิปเสนอแนวทางไปแล้วนะ ที่จริงก็ชอบศูนย์ห้าก็ชอบนะล่างเนี่ยศูนย์ห้าเก้าหกเก้าห้าไปทำนองนั้นแหละประมาณนี้นะฮะ ในชุดล่างนะครับผม อ่ะหมดเวลาพอดีนะสิบเอ็ดนาที อ่ะไปแล้วนะครับผมเลขวิ่งที่เจ็ดกับแปดถ้าเจ็ดกับแปดไม่เข้าเลขประกบคู่อะไรของเราก็ไม่เข้านะจะบอกให้ เลขจัดรหัสจับรหัสเรามันเข้านะเราเดินอย่างนี้มันเข้านะเชื่อถือมันได้ อ่าบนแค่เจ็ดสามแปดสามแปดสี่แปดห้าเอาแค่สองหาง ใครชอบแปดสามกับแปดห้าก็จัดไปเลยใครชอบเจ็ดสามก็จัดไปเลยใครชอบแปดสี่จัดไปเลย เอาละพาจากเท่านี้นะครับมีไม่อดหมดยาม มีนะฮะในชีวิตของท่านนะฮะร่ำรวยร่ำรวยไปแล้ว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 